กราบนมัสการครับหลวงตาคง เจริญพรโยม วันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยกับอาตมาอีกล่ะ หลวงตาครับมีเรื่องสลดใจเกิดขึ้นเรื่องหนึ่งเร็วๆนี้เลยครับ เป็นเหตุการณ์ที่ยิงกันบนท้องถนนครับหลวงตา เรื่องมีอยู่ว่าชายคนหนึ่งชื่อคุณอนุวัฒน์เขาตั้งใจขับรถไปรับแฟนสาวที่เพิ่งจะหายงอนกัน เพื่อพากันกลับบ้านแถวถนนเพชรเกษมกะว่าพอคืนดีกันแล้วจะไปเริ่มต้นกันใหม่ แต่พอขับมาถึงด่านเก็บเงินแถวประชาชื่น มีการขับแย่งเลนกันนิดหน่อยครับ กับรถตู้หรูสีขาวคันหนึ่ง ขับเบียดเข้ามาปาดหน้าเข้าด่านก่อน ฝั่งแฟนสาวของคุณอนุวัฒน์เห็นท่าไม่ดี ก็บอกคุณอนุวัฒน์ว่าให้ใจเย็นๆให้เขาไปก่อนเลย ซึ่งทางคุณอนุวัฒน์ก็ชะลอรถให้รถตู้นั้นขับไปก่อน แต่พอผ่านด่านจ่ายเงินไปแล้ว รถตู้คันนั้นกลับไม่ยอมจบครับ เขาขับรถชะลออยู่ข้างหน้า พอรถของคุณอนุวัฒน์ขับมาขนาบข้าง คนขับรถตู้ที่ชื่อการก็ลดกระจกลง แล้วชักปืนกระหน่ำยิงใส่คุณอนุวัฒน์ 3-4 นัดเลยครับ ต่อหน้าต่อตาแฟนสาวของเขาเลย จนคุณอนุวัฒน์เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงพวงมาลัยรถนั้นเลยครับ พอก่อเหตุเสร็จแล้วนายการผู้ก่อเหตุก็ขับรถหนีไปแอบจอดทิ้งไว้ที่โรงแรมในจังหวัดนครปฐมโดยมีการเอากาวสองหน้ามาแปะปิดบังป้ายทะเบียนรถเพื่อตบตาตำรวจ แล้วก็นั่งแท็กซี่หนีต่อ เห็นว่าพยายามหลบหนีออกนอกประเทศแล้วด้วยครับ ที่น่าตกใจก็คือ นายการคนนี้เคยมีประวัติพยายามฆ่าคนอื่นมาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมาครับ เหมือนเขาเป็นคนที่มีไฟโทสะค้างอยู่ในใจตลอดเวลา พอเจออะไรสะกิดนิดเดียวก็ระเบิดออกมาทันที จนทำให้คนคนหนึ่งต้องตาย และอีกคนหนึ่งต้องสูญเสียคนรักไปตลอดกาลและจากข่าวนี้ผมเลยมีเรื่องอยากถามหลวงตาคงเพิ่มเติมครับ หลวงตาครับ แค่เรื่องขับรถเบียดกันบนท้องถนน ทำไมคนเราถึงยอมฆ่ากันได้ลงคอครับ และเราควรทำอย่างไรดีครับหลวงตา ถ้าเราเจอกับคนที่มีใจพยาบาทแบบนี้บนท้องถนนครับ เฮ้ย อนิจจังวัตสังขาลา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ชีวิตมนุษย์นี้น้อยนักสั้นนัก และเปราะบางเหลือเกิน โยมเอ้ย ข่าวที่โยมเล่ามานี้ มันสะเทือนใจหลวงตาเหลือเกิน ฟังแล้วน้ำตามันตกใน สงสารโยมผู้ชายที่ต้องมาจบชีวิตลง ทั้งที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่กับคนรัก สงสารโยมผู้หญิงที่ต้องมาเห็นภาพจำอันเลวร้ายที่สุดในชีวิตต่อหน้าต่อตาถนนหนทางสมัยนี้ มันไม่ใช่แค่เส้นทางสัญจรไปมาหาสู่แล้วนะโยม แต่มันกลายเป็นสนามรบของกิเลส เป็นที่ที่คนเอาอัตตาเอาโทสะมาวิ่งแข่งกันมาปะทะกัน โยมถามหลวงตาสองข้อ ข้อแรกว่าทำไมแค่เรื่องเบียดกันนิดเดียวถึงต้องฆ่าแกงกัน และข้อที่สองเราจะรับมือกับคนพาลสันดานหยาบแบบนี้บนท้องถนนได้อย่างไร โยมเอ้ย ถ้าเรามองแค่ภาพภายนอกเราก็จะเห็นว่าสาเหตุคือการขับรถปาดหน้าแย่งเลนกัน แต่ในทางธรรมสาเหตุที่แท้จริงมันลึกซึ้งกว่านั้นมากนะมันไม่ใช่แค่เรื่องรถ แต่มันเป็นเรื่องของใจ ที่ถูกครอบงำด้วยกิเลสอย่างหนาแน่นกิเลสตัวที่หนึ่งคืออัตตาที่คับแคบและพองโต คนสมัยนี้จำนวนมากโดยเฉพาะคนที่ขับรถหรูหรามีฐานะหรือคิดว่าตัวเองแน่มักจะมีอัตตาที่ใหญ่โตครับถนนเขาจะรู้สึกว่าข้าคือคนสำคัญใครจะมาหยามข้าไม่ได้การที่ถูกรถคนอื่นเบียดหรือขวางทางแม้เพียงนิดเดียวสำหรับคนทั่วไปอาจจะแค่หงุดหงิดแต่สำหรับคนที่มีอัตตาแรงกล้ามันเหมือนการตบหน้าเหมือนการลดทอนศักดิ์ศรีของเขาเขาจึงยอมไม่ได้กิเลสตัวที่สองโทสะจริตที่สะสมมานาน โยมเล่าว่านายการคนนี้เคยมีประวัติพยายามฆ่ามาก่อน นี่แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนมีโทสะเป็นคนที่สะสมความเกลียวกราดไว้ในใจตลอดเวลาจิตใจของเขาเหมือนดินปืนที่แห้งผากแค่มีประกายไฟความโกรธเล็กๆกระเด็นไปโดนมันก็จะระเบิดตูมออกมาทันทีโดยไม่ต้องใช้เหตุผลไตร่ตรองคนแบบนี้คือระเบิดเวลาเดินได้นะโยมนะ เขาพร้อมจะระเบิดใส่ใครก็ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ใช่แค่บนท้องถนนหรอกและกิเลสตัวที่สามคืออาวุธ อาวุธคือตัวเร่งปฏิกิริยามรณะ ข้อนี้สำคัญมากเลยการที่เขาพกปืนติดรถไว้มันแสดงถึงเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วคนดีๆที่ไหนจะพกเครื่องมือสังหารไปไหนมาไหนด้วย เมื่อโทสะระเบิดบวกกับมีอาวุธอยู่ในมือความยับยั้งชั่งใจมันจะหายไปในเสี้ยววินาที จากแค่อยากจะด่าอยากจะชกต่อยมันกลายเป็นการหยิบปืนมายิงได้ง่ายดายเหลือเกิน นี่แหละโยม ที่เขาเรียกว่า อาวุธนำพาไปสู่นรก น่าเสียดายฝ่ายผู้ตาย มีแฟนสาวคอยเตือนสติว่า ให้รถคันนั้นขับไปก่อนเถอะ เขาก็ทำตามแล้วนะ ยอมถอยแล้ว ยอมให้แล้วจริงๆ แต่อนิจจัง กรรมของสัตว์โลกบางทีมันก็ซับซ้อนเกินกว่าเราจะเข้าใจ การยอมถอยในครั้งนี้ กลับไม่สามารถหนีพ้นเงื้อมือของมัจจุราชที่มาในคราบของคนพาลได้ ส่วนฝ่ายผู้ก่อเหตุที่พยายามจะหนี ปกปิดป้ายทะเบียน จะหนีไปต่างประเทศ โยมเอ้ย เขาหนีกฎหมายตำรวจได้ ก็หนีได้แค่ชั่วคราว แต่เขาหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้นหรอก กรรมหนักที่สุดคือปาณาติบาต คือการฆ่าคนได้เกิดขึ้นแล้ว ตราบาปนี้จะติดตัวเขาไปทุกภพทุกชาติ ความหวาดระแวงความรุ่มร้อนในใจ จะแผดเผาเขาตั้งแต่วินาทีที่ลั่นไกนั่นแหละ ทีนี้มาถึงคำถามที่โยมถามว่า เราจะทำอย่างไรดีถ้าต้องเจอคนแบบนี้ ทั้งโยมผู้ถามและญาติโยมที่ใช้รถใช้ถนนทุกคน จงฟังหลวงตานะ ถนนทุกวันนี้มันอันตรายพอๆกับสนามรบ เราต้องมีเกราะป้องกันตัวทางจิตใจที่เข้มแข็ง ข้อที่หนึ่ง ยึดหลักแพ้เป็นพระชนะเป็นมารบนถนน ชัยชนะไม่ได้วัดกันที่ว่าใครถึงก่อน หรือใครได้แซงใคร แต่วัดกันว่าใครกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย นั่นคือผู้ชนะที่แท้จริง ถ้าเราเจอคนขับรถจี้ ปาดหน้า บีบแตรไล่ ให้ท่องไว้เลยว่า ช่างมัน ให้มันไปเถิด มันคงรีบไปตาย การยอมให้ทางไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรี แต่มันคือการรักษาชีวิต คิดซะว่าเรากำลังหลีกหนีให้คนบ้าหรือหมาบ้า เราจะไปกัดตอบหมาบ้าเหรอ ไม่หรอก เราก็ต้องหลบให้มันพ้นพ้นไป ข้อ2 มีสติอยู่ที่พวงมาลัย ไม่ใช่อยู่ที่ปลายเท้า ก่อนสตาร์ทรถให้สตาร์ทสติก่อน เมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน เช่นมีคนมาหาเรื่อง สิ่งแรกที่ต้องทำคือหายใจลึกๆ ดึงสติกลับมา อย่าเพิ่งปล่อยให้อารมณ์โกรธมันพุ่งปรี๊ดขึ้นมาตามเขา ถ้าแฟนโยมอนุวัฒน์ไม่เตือนสติ เขาอาจจะไม่ยอมชะลอรถ และอาจจะเกิดเหตุปะทะกันรุนแรงกว่านี้ สุดท้าย แม้แต่ฝ่ายหญิงอาจจะถูกยิงไปด้วย และข้อที่3อย่าวัดใจกับคนมีอาวุธ กรณีนี้ชัดเจนมากเลยนะโยมนะ ผู้ตายยอมแล้วแต่อีกฝ่ายไม่จบ ขับมารอประกบยิง ถ้าเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าอีกฝ่ายดูไม่ปกติ ดูคุกคาม ดูอันตรายมากๆ โยมอย่าไปจอดรถเคลียร์ อย่าไปเปิดกระจกคุย ถ้าเลี่ยงได้ ให้เลี้ยวเข้าปั๊มเข้าสถานีตำรวจ หรือขับไปในที่ชุมชน อย่าเอาชีวิตที่มีค่าของเราไปแลกกับอารมณ์ชั่ววูบของคนพาล และข้อที่4แผ่เมตตาให้เขาถ้าทำได้ ข้อนี้อาจจะยากที่สุด แต่ก็ดีที่สุด ถ้าเราฝึกจิตมาดีพอ เมื่อเจอคนขับรถแย่ๆ แทนที่จะรู้สึกโกรธ เราจะรู้สึกสงสารเขา สงสารที่เขาช่างร้อนรน สงสารที่เขากำลังสร้างกรรมหนักให้กับตัวเอง ถ้าเราสงสารเขาได้ ใจเราจะเย็นลงทันที และเราจะไม่ไปร่วมสร้างกรรมกับเขา โยมเอ้ย เรื่องเศร้าครั้งนี้ สอนให้เรารู้ว่า ความตายมันอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว อยู่บนถนนที่เราขับรถทุกวันนี้แหละ ขอให้ดวงวิญญาณของโยมอนุวัฒน์ไปสู่สุคติในสัมปรายภพ และขอให้กฎหมายบ้านเมือง ศักดิ์สิทธิ์พอที่จะนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษให้สาสม เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ส่วนพวกเราที่ยังอยู่ จงใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท ขับรถด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ พกรอยยิ้มและการให้อภัยไว้ในรถ แทนการพกอาวุธ จำไว้นะโยม ถึงบ้านช้าหน่อย ดีกว่าไปถึงวัดในโลงศพเร็วเกินไป อ้าว ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย มีสติคุ้มครองกายใจตลอดการเดินทาง เจริญพร กราบขอบพระคุณคำเทศดีๆจากหลวงตาคงนะครับ หวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้และใจเย็นกันบนท้องถนนนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ฝากกดถูกใจฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหลวงตาคงด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ